ตู้กันชื้นมันไม่ใช่แค่ตู้เก็บของอ่ะ มันเป็นตู้ที่รักษากล้องได้จริงๆ เจอสภาพอากาศแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ย เก็บเข้าตู้สบายใจ ว่าดูจากทรงไซส์มันแล้วเนี่ยใส่ได้เยอะมากอ่ะ ไอ้วิธีการใช้มันแค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้เลย
แค่นี้เลยครับ
แล้วตู้หนึ่งก็ไม่ได้เก็บแค่กล้องชุดเดียวได้ในอนาคตเนี่ยเราจะมีพวก
ถูก
สวัสดีครับผมไอครับ
สวัสดีครับผมเชนครับ
สวัสดีครับวิทย์ครับ
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวแล้วก็พูดคุยกันเรื่องของตู้กันชื้น
ครับผม
เวลาที่เราซื้อกล้องมาเนี่ยกล้องก็จะมีราคาแพง บางทีก็มีเลนส์ติดมาด้วย คำถามคือเราเนี่ยจะต้องมีตู้กันชื้นไหม มันจำเป็นแค่ไหน แล้วตู้กันชื้นเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรบ้าง ด้านหลังของเราจะมีตู้กันชื้นอยู่ 4 รุ่น 4 ไซส์ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของตู้กันชื้นครับ เราจะต้องซื้อไหม ถ้าเรามีกล้องมีเลนส์ส่วนตัวของไอก่อนนะ ไอก็ไม่เคยไปศึกษาหรือเปรียบเทียบอะไรอย่างละเอียด ซึ่งตอนที่เราซื้อกล้องมาตอนแรกเนี่ย ผมก็ซื้อตู้กันชื้นตัวเล็กๆมาตู้หนึ่ง แล้วก็เก็บมันใส่ในตู้มาตลอดประมาณ 4-5 ปีแล้วที่ใช้กล้องมา ก็รู้แค่ว่ามันไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อราหรือเสีย คือรู้แค่นี้แหละ เรื่องตู้กันชื้นที่เราใช้เนี่ยมันก็ไม่ได้ต้องปรับอะไรมากด้วย ก็คือเหมือนตู้เก็บของอย่างนึง แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะกินไฟเท่าไหร่ต้องใช้ยังไง เราก็เลยไม่ได้ไปแบบศึกษามันละเอียดเท่าไหร่
ครับ
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวอยากจะถามในมุมของคุณวิทย์กับเชนว่า ไอ้ตู้กันชื้นเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
อย่างเมื่อสักครู่ครับเป็นประสบการณ์ที่คุณนายเคยใช้ตู้กันชื้นใช่ป่ะแต่ผมอยากจะพูดในมุมที่ซื้อกล้องมาแล้วไม่ได้คำนึงถึงตู้กันชื้นอะตอนแรกที่ซื้อกล้องมาคิดแค่ว่าทำยังไงก็ได้ให้กล้องมันไม่ชื้นเพราะว่าอยู่บ้านกล้องอยู่ในห้องเปิดแอร์ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องความชื้นอยู่แล้วตากล้องหลายๆคนเขาก็เตือนๆกันเรื่องความชื้นมันจะส่งผลทำให้กล้องมันเสีย
อืม
เพราะความชื้นเข้าไปเกาะระบบไฟฟ้าอย่างที่รู้ๆกันแหละ
อืม
ก็พอได้กล้องตัวแรกมาสิ่งแรกที่ผมทำคือซิลิก้าเจลมันเป็นสารดูดความชื้นใช่ไหม
ที่อยู่ในขนมปะ
ใช่ไอ้พวกนั้นแหละแต่มันจะมีสำหรับกล้องที่มันจะถุงใหญ่ๆเลย
อืม
ซึ่งไม่รู้ว่ามันมีผลอะไรกับกล้องบ้าง
อืม
วิธีแรกที่เอามาคือหากล่อง Tupperware ใส่กล้องลงไปแล้วก็เอาซิลิก้าเจลถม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 มันลงไป
อืม
คือไอ้แรกๆไม่มีปัญหาพอช่วงหลังๆอะหลังจากที่แบบว่าเก็บกล้องไว้นานเราไม่ได้ใช้นานๆมากๆเลยอะเอากล้องออกมารู้สึกว่าตัวยางอะมันมีความแห้งแล้วมันมีความแข็ง
อืม เอา
ก็เลยไปหาก็เลยไปหาข้อมูลเขาบอกว่าไอ้ความชื้นของกล้องอะมันมีค่าที่มันเหมาะสมอยู่เพราะฉะนั้นการที่เราใส่ซิลิก้าเจลลงไปเยอะๆอะมันทำให้อากาศในนั้นมันแห้งเกินไปซึ่งมันส่งผลกับยางทำให้ยางแม่งแห้งเว้ย
อืม ก็พังพังอีก
เออใช่ยางเสียพอรู้อย่างนั้นอ่ะก็ไม่สบายใจที่จะใช้แล้วแต่มันไม่ได้เสียนะแต่แค่จับแล้วรู้สึกเอ้ยยางมันแปลกๆเออ
อืม ยางมันแข็ง เอาเป็นว่าถ้ากล้องมันชื้นไปก็พังแห้งไปก็พัง
ใช่ ใช่มันไม่ส่งผลดีทั้งชื้นและแห้งเลย
แล้วในประสบการณ์ของเชนอะ
ของผมเป็นเคสเดียวกับพี่วิทย์เลยแต่ของผมไม่ได้ใช้เป็นซิลิก้าเจล
จริง อ่ะ
ของผมก็คือตอนที่ซื้อกล้องมาใหม่ๆเนี่ยเขาจะแถมมาพร้อมกับกระเป๋า
อืม อืม
แล้วในกระเป๋าเนี่ยจะมีถุงซองกันชื้นซองเล็กๆให้ซองหนึ่งที่แถมมากับกล้อง
อืม
อืม
ผมก็เอาตรงนั้นอ่ะใส่เข้าไปเลยกล้องตัวนี้ถูกใช้งานบ่อยๆใช่ไหมครับแล้วพอเอาออกมาใช้งานครั้งสุดท้ายก่อนที่จะปล่อยออกไปเนี่ยไอตัวยางที่เป็นตรงที่จับตรง holder ครับ
อืม
ลอกหลุดเป็นแผ่นเลย
กิฟยางอะนะ
ใช่กิ๊บยางอะหลุดเป็นแผ่นเลย น่าจะต้องมีอะไรผิดๆแล้ว ก็เลยเริ่มไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับตู้กันชื้นตัวนี้มาโอเค
อืม
ตัวนั้นก็ถือว่าเป็นส่งมรดก
ส่งต่อส่งต่อ
ส่งต่อส่งต่อ
ถ้าเอาเรื่องที่เราคุยกันเนี่ยมันก็พอที่จะเห็นภาพแล้วว่าตู้กันชื้นมันไม่ใช่แค่ตู้เก็บของอ่ะ
อืม ใช่
มันเป็นตู้ที่รักษากล้องได้จริงๆแล้วมันก็สำคัญเนาะ
ถูกต้อง ใช่คือตอนเนี้ยอย่างที่บอกว่ารู้แล้วว่าตู้กันชื้นอะมันค่อนข้างสำคัญเลย
ครับ
คืออย่างน้อยถ้าเราซื้อกล้องสักหนึ่งตัวอะราคามันอาจจะแสนรวมเลนส์อาจจะแบบแสนกลางๆเนาะกล้องสมัยนี้
อืม หรือเอาอย่างถูกอะวิ
ถ้าอย่างถูกก็ประมาณ5-6หมื่นต้องมีอะใช่เพราะฉะนั้นอยากจะให้แบบว่าถ้าความคิดผมตอนนี้นะ
โอเค อืม
หลังจากเหตุการณ์นั้นอะผมอาจจะกันเงินไว้เลยประมาณสัก10%ของราคากล้องอะซื้อ accessory ซึ่งหนึ่งใน accessory นั้นอะคือตู้กันชื้นแน่ๆที่ต้องซื้อ
10% ก็แค่ประมาณ 5,000 ถึง 15,000
5,000 ถึง 15,000ใช่เพราะตู้มันไม่ได้แพงอะตู้กันชื้นสมัยนี้ไม่ได้แพงเลย
มันก็อยู่ใน range นั้นอยู่แล้วเนาะ
ใช่ยิ่งอุปกรณ์เราไม่เยอะกล้อง1เลนส์2เงี้ยมันตู้เล็กอะมันพอแล้ว
อืม แล้วตู้หนึ่งก็ไม่ได้เก็บแค่กล้องชุดเดียวได้ในอนาคตเนี่ยเราจะมีพวก
ถูก
GoPro DJI Osmo กล้องตัวเล็กๆหรือเลนส์เพิ่มมาเนี่ยมันก็ยัดเข้าไปในตู้ได้
ใช่
แล้วเราก็มั่นใจเลยว่าเฮ้ยเราไปใช้ข้างนอกมาเจอสภาพอากาศแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยเก็บเข้าตู้สบายใจทำให้อายุของกล้องของเราเนี่ยมันอยู่ได้เป็นแบบ5ปี10ปีเหมือนเราซื้อรถคันหนึ่งที่เรารักอะ แล้วเราเก็บไว้จนอายุ10ปี20ปีอะมันก็ยังมีมูลค่าอยู่
อืม
คืออารมณ์มันประมาณนั้นแหละ มันต่างจากตู้ทั่วๆไปยังไงในภาพรวมครับ
เห็นราคาแล้วมันน่าสนใจแล้วก็ฟังก์ชันอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างดีพวกหน้าจอดิจิตอล
อืม
ควบคุมแบบดิจิตอลและที่สำคัญอะตู้ไซส์ใหญ่ของเขาอะ
อืม
ที่แอบถามมานะเขาบอกว่าถ้าเสียคือไม่ต้องยกของมาที่ร้านอะเขามีบริการ on-site service
เฮ้ย
ให้ด้วยคือแบบเข้าไปดูแลถึงบ้านเลย
ดีว่ะ ถ้าถามเรื่องฟังก์ชันมันต่างกันมากไหมกับตู้รุ่นทั่วๆไปอันนี้พูดตรงๆนะไม่โม้ไม่ขายของนะ
ครับตู้กันชื้นจริงๆแล้วหลักการของมันก็คือแค่เอาไว้เก็บอุปกรณ์แล้วก็จัดการเรื่องความชื้นสัมผัสซึ่งเท่าที่ดูมาไม่ต่างกันนะกับยี่ห้ออื่นถ้าพูดตามตรงคือไม่ต่าง
ไม่ต่าง อืม
ใช่อันเนี้ยอยู่ที่แบรนด์กับการดูแลหลังการขายแล้วว่าแบรนด์ไหนจะแบบดูแลหลังการขายได้ดีมากกว่าเพราะบางทีตู้กันชื้นอะตู้ใหญ่น้ำหนักมันไม่ใช่แบบว่าแค่2-3โลบางทีมันอาจจะแบบ10โลอะไรเงี้ยการที่เวลามันเสียเราต้องคำนึงถึงด้วยว่าจะแบกตู้นั้นอะกลับไปร้านกลับไปศูนย์ซ่อมอีกเหรอ
อืม อือฮึ เช่นนะครับอันนี้เท่าที่ดูสเปกมาเป็นไงบ้างครับ
ตัว setting แบบ auto ครับก็คือความชื้นสัมผัสตัวเนี้ยเราไม่ต้องมานั่งดูตลอดเวลาว่าความชื้นสัมผัสตอนนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่เท่าไหร่เราจะต้องปรับอะไรเท่าไหร่คือตัวนี้เราสามารถตั้งค่าแล้วก็ปล่อยเขาทิ้งเลย
อืม อืม
ขั้นตอนแรกพอเราหลังจากเปิดตู้อะเราต้องเลือกค่าความชื้นสัมผัสก่อนจะอยู่ประมาณ range 40-45จะไม่แห้งหรือไม่ชื้นไปยางจะไม่เสื่อม
อืม ก็คืออยู่ที่ว่าเราเก็บอุปกรณ์ประเภทไหนก็เลือกช่วงของความชื้นให้ตรงกับอุปกรณ์
ถูกต้อง ชื้น ใช่แล้วก็เป็นการ set up แค่ครั้งเดียวส่วนตู้กันชื้นเขาจะมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับของเขาอยู่แล้วถ้ามันมากไปเขาก็จะดูดความชื้นออกถ้ามันน้อยไปเขาก็จะปล่อยให้ความชื้นกลับเข้ามา
นอกนั้นก็น่าจะเป็นในเรื่องของดีไซน์ที่ต่างกันเรื่องหน้าจอที่เห็นชัดไหมแล้วก็เปิดไฟในตู้
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีแตกต่างกันบ้างในแต่ละรุ่นเดี๋ยวเรามาดูทีละตู้ว่าใส่อะไรได้บ้างแล้วราคาเท่าไหร่กันเลยดีกว่า
อืม
ตู้กันชื้นทั้ง4ไซส์อยู่ตรงนี้แล้ว ยี่ห้อของเขาเนี่ยอ่านว่าอะไรครับ
เออไหม
เออไหม ไม่ผมถามว่าชื่ออะไร
เออไหม
เออไหม ถามผมเหรอ
ใช่เออชื่อแบรนด์
ชื่อแบรนด์ชื่อแบรนด์
ชื่อแบรนด์
ใช่ใช่
ชื่อเออไหม
เออไหม
เออไหมมีอยู่4รุ่น4ขนาดเนาะขนาดเล็กสุดราคา
ครับ
2,390 บาทครับ
เอาละ
ใหญ่สุดราคา
12,990 บาท
เฮ้ย ก็ถือว่าเป็น range ที่ไม่แพงนะถ้าตัวเล็กสุดเราซื้อกล้องแค่ชุดเดียวเลนส์เดียวเนี่ย
ใช่
ราคา 50,000 เนี่ย แล้วตู้แค่
เลย
2,000 กว่าบาท
ใช่
เหตุผลอะไรที่เราจะไม่ซื้อตู้เก็บกล้อง ใช่ไหมครับ
อืม ใช่
อ่ะ ถ้าอย่างตู้เล็กที่สุดเนี่ย เออใหม่ตัวนี้ขนาดความจุมัน
30 ลิตรครับผม
30 ลิตร
ใช่
เก็บอะไรได้บ้างครับเชน
จริงๆ ตัวเนี้ยตามช่องที่เขาแบ่งมาให้อะครับ ด้านบนสามารถวางเลนส์ได้ทั้งหมด 3 ตัว แล้วด้านล่างอะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นตัว body เนี่ยน่าจะได้สัก 2 หรือ 3 ถ้าจัดดีๆใช่
2 ถึง 3เลย เออเท่าที่ดูช่องอ่ะ2 ถึง 3เลย
วาง body ได้3ตัว
ใช่
วางกล้องได้3ตัว แล้วเลนส์อีก3อัน
ใช่ ใช่
ใช่
เฮ้ย เยอะนะ
แล้วถ้าเลนส์สั้นอ่ะมันสามารถซ้อนกันได้ด้วยนะ
ใช่
อาจจะมากกว่าหนึ่ง
ซ้อนหน้าหลังได้อีก
ใช่ซ้อนหน้าหลังได้
ตัวเลขข้างบนนี้เขาบอกอะไรบ้างครับ
จะมีบอกเรื่องของค่าความชื้นสัมผัสแล้วก็เรื่องอุณหภูมิที่เป็นเซลเซียสเซลเซียส
เซลเซียส
เซลเซียสหรือ
เซลเซียส
ฟาเรนไฮต์ใช่
คือเลือกได้ทั้ง2หน่วยนะ เซลเซียสกับฟาเรนไฮต์เนาะเลือกได้ตามถนัด
ใช่ ครับ
ตอนนี้อุณหภูมิ 20 องศา
ใช่
ก็อุณหภูมิห้องของเราตอนนี้ใช่ถึงว่าแล้วมันหนาว
ซีด ซีดเลย ซีดเลย
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นความชื้นสัมผัสคืออะไร
ค่าความชื้นสัมพัทธ์ครับ
ความชื้นสัมผัสก็เรื่องของค่าความชื้นที่ชื้นมากกับแห้งประมาณนั้น
มันก็เป็น หน่วยของมันอะเนาะ
หน่วยของมันใช่
อย่างตอนนี้บอกว่าอยู่ที่ 44
สิบ
44%
ใช่
ก็เหมือนที่วิทย์บอกว่าอยู่ใน range นั้นอยู่โอเค
ใช่ใน range 40 ถึง 45ประมาณนั้น
จริงก็ที่ผมใช้มาหลายปีก็ไม่เคยสนใจนะ เพราะ
ก็คือตั้งไว้
ถ้าเรารู้ว่ามัน auto แล้ว ไม่ได้สนใจมัน แล้วกล้องเราก็ไม่มีปัญหาจบโอเค
อ๋อ ครับ
ประมาณนี้ เท่าไหร่ราคา
2,390 บาทครับ
โอเคครับ ตัวนี้เนี่ยใหญ่ขึ้นมาประมาณ1ใน3 ราคาเท่าไหร่ครับ
ครับ ตัวนี้ราคา 3,590 บาทครับ
แพงขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณ 1,000 เนาะ
ครับ
1,100ใช่
แล้วใส่อะไรได้เพิ่มขึ้นมาบ้าง
ตัวแบ่งช่องก็จะเพิ่มช่องใส่ให้เพิ่มอีกหนึ่งช่อง ตัวช่องใส่ตรงนี้ผมมองว่าถ้าเราเป็นใส่เลนส์หรือกล้องเนี่ยเราอาจจะเพิ่มได้อีก 2 ชุดเลย ก็คือกล้องเนี่ยอาจจะได้ถึง
อืม
5 ตัว ในตู้นี้ครับกล้องได้ถึง
อืม
5 ตัว ส่วนตัวเลนส์เนี่ย อาจจะได้สูงสุดที่ 4 ตัวถ้าเป็นเลนส์ขนาด
ขนาดใหญ่
24-105 ที่เป็นขนาดใหญ่
อ่า normal lens ทั่วไปเลนส์ซูมทั่วไปเนาะแต่ถ้าเป็นเลนส์ fix อะน่าจะเยอะอยู่นะเต็มเก็บได้
จะเต็มเลย
ถ้าเลนส์สั้นๆมันก็ใส่ได้อัดแน่นเลย
เต็มตู้อะ ใช่มันอัดแน่นได้
ใช่ครับ
โหได้หลายตัวนะ น่าจะได้มากขึ้นกว่าเดิมเกือบเท่านึงอ่ะผมว่า
ใช่
ครับ
ด้านลึกเท่ากัน
แล้วก็
กว้างเท่ากันแต่ว่ามันสูงกว่า
อืม
ครับ แล้วก็อย่างที่พี่ไอสังเกตก็คือตัวชั้นนะครับเขา
ให้พี่พูดให้พี่พูดเดี๋ยวกูไม่พูด ชั้นมันก็ปรับระดับความสูงได้เนาะ
ใช่
ใช่
เราเอาด้านข้างเนี่ยแล้วคือไต่ระดับแล้วก็เอาถาดเนี่ย
อืม
สามารถเลือกได้ว่าแต่ละช่องจะกว้างแคบแค่ไหน
ดีไซน์ตามอุปกรณ์เราได้
ใช่ แล้วก็ตู้ 2 ตู้เนี่ยครับ คือถ้าใครกังวลเรื่องแบบไฟในตู้เนี่ย ตัวนี้มีไฟในตู้ด้วย ก็คือกดปุ่มลง
เฮ้ย
อ๋อโอเค
เป็นไฟอยู่ด้านบนนะ
อ๋อ
เมื่อกี้
แล้วด้านล่างก็มืด
ตอนนี้ก็มีเหมือนกันเนี่ย
ด้านล่างมีใช่
อ๋อโอเค
แล้วปุ่มถัดมาที่เขียนว่าเซ็ต
ตัวนี้ครับ ถ้ากดปุ่มค้างเนี่ย ตัวค่าตัว RH อะครับ ความชื้นสัมผัสอะมันจะกระพริบ เราสามารถปรับได้สูงถึง 100% ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ว่าเราอยากจะให้เซตค่าความชื้นสัมผัสในตู้เราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่
อืม อืม
ประมาณ 45 แล้วกัน
อืม
ได้ครับเสร็จปุ๊บเราก็กดเซตค้าง
เรียบร้อย
อืม
เรียบร้อยใช่กดปิดตู้ก็คือได้เลย
Humidity check
ใช่
เช็คความแห้ง
ครับผม
อย่างตอนเนี้ยความเป็นจริงคือ 41%
ใช่
ใช่
แต่เรากดนี้ปุ๊บเพื่อดูว่า อ๋อ เราเซตไว้ที่ 45
ใช่เป็นค่า real time กับค่าที่เราเซตไว้เพราะว่าการทำงานเขาอะถ้าเราเปิดปิดตู้อะความชื้นอะค่ามันจะเปลี่ยน
มันจะเปลี่ยนไปเรื่อย
มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆใช่
ไอ้ตัวเลขที่โชว์ด้านซ้ายนี่คือความชื้นจริงณปัจจุบัน
ณปัจจุบันใช่
กดที่เซตก็คือเพื่อเช็คดูว่าเราตั้งไว้ที่เท่าไหร่
เราตั้งไว้เท่าไหร่ใช่
เขาจะพยายามปรับ balance ให้กลับมาที่ค่านี้ ไอ้วิธีการใช้มันแค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้เลย
แค่นี้เลยครับ
ถ้ามองเข้าไปข้างในอาจจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีกล่อง controller สี่เหลี่ยมๆอยู่สีดำ
สีดำ
เหมือนพัดลมเลย
ข้างใน ใช่มันคือพัดลมแล้วก็ตัวดักเก็บความชื้น
อ่ะ อ๋อ
ใช่คือมันจะดูดค่าความชื้นออกไปแล้วมันไปตกละอองเป็นละอองน้ำอยู่ภายในตู้กันชื้นสมัยก่อนเหมือนต้องคอยถ่ายละอองน้ำอะทิ้งแต่เขาเหมือนว่าตัวเนี้ยมันมี sink หรืออะไรพิเศษอะคือมันจะทำให้น้ำนั้นมันระเหยหายออกไปเองคือไม่ต้องแบบมานั่งดึงทิ้งเหมือนตู้เย็นอะที่เวลาเราละลายน้ำแข็งแล้วเอาน้ำไปทิ้งอะมันอารมณ์ประมาณนั้น
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ
ไม่ต้องแล้วตัวนี้มันจัดการให้หมดเลย
ล้ำไปอีก
ใช่
มีอะไรที่ต้องพูดถึงไอ้2ตัวนี้อีกไหม
เรื่องกระจกข้างหน้าจริงๆของทุกรุ่นเลยเหมือนเป็นกระจกนิรภัยด้วย
อืม
เป็นกระจกนิรภัยข้างหน้าคือเอาปืนมายิงได้
ใช่ใช่ ไม่ครับหมายถึงว่าถ้าเวลามันแตก <laughs> โอ้โห แต่ว่าไม่คม
แตกละเอียดเหมือนกระจกรถยนต์อ่ะเพื่อป้องกันการบาด
ใช่ บาด
อ๋อ
ใช่มันจะเป็นเหมือนเม็ดข้าวโพดมันจะไม่คม
แต่ มันจะไม่ทำอันตรายต่อเรา
ใช่ก็เดี๋ยวเรา drop test เลย
<laughs> ไม่ได้
เห็นที่
เรายืมเข้ามา
โอเค
ถัดมาตัวนี้ตัวที่3ราคา
7,990 บาทครับผม
ดูจากไซส์แล้วเนี่ยทั้งกว้างกว่าสูงกว่าแล้วก็ลึกกว่า2ตัวที่ผ่านมาปริมาตรมัน
ลึกกว่า ครับ ตัวนี้ปริมาตร 100 ลิตรครับผม
กี่ลิตร
100 ลิตรเมื่อกี้ลืมพูดถึงนะตัวแรก30 ลิตร
30 ลิตร
อืม
ตัวนี้
50 ลิตรครับ
50 ลิตรแล้วก็100 ลิตร
100เลยครับ
ดูจากทรงไซส์มันแล้วเนี่ยน่าจะ ใส่ได้เยอะมากอะกล้องอาจจะประมาณ 7-8 ตัวก็เลนส์ก็เท่าจำนวนกล้อง
ใช่
พี่ว่าได้จากช่องข้างบนเนี่ยใส่เลนส์เรียงกันได้4เลนส์เนาะแล้วก็เราก็แบ่ง partition ฐานเนี่ยดีๆในระดับความสูงก็น่าจะเก็บได้เยอะเลย
อืม อืม
ส่วนเมนูตั้งค่าต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากปุ่มมาเป็นแบบทัชสกรีน
แบบสกินครับใช่
ใช่
ซึ่งไอ้2ตู้เมื่อกี้เราต้องเปิดฝาก่อนเพื่อกดใช่ปะอันนี้เรากดที่กระจกได้เลย
ครับ
ใช่
เปิดไฟ
แล้วก็จอก็ดีขึ้นเป็นจอ LCD
LCD
เป็นจอ LCD ละ
ใช่
ใช่ครับ
ก็ตัวเลขเห็นชัดเจนนะจริงๆก็เห็นชัดเจนทุกตู้แหละมีปุ่มเซตปุ่ม humidity check เหมือนกันปะ
จะไม่ได้มีตัว
humidity check
Humidity Check จะ
อ๋อ
อ๋อ
มีแค่ setting ให้เฉยๆ กดปุ่มเซตค้างเหมือนกันเลย
อ๋อ แต่จริงๆถ้าเราจะดูมันเราก็กดเซตค้างก็ได้เราก็จะเห็นค่าล่าสุดที่เราตั้งไว้
เซต อ๋อ นี่ไง
ใช่
35
ใช่
มันต่ำไปไหมวิทย์
ต่ำไปครับจริงๆมันควร
เราเพิ่มขึ้นมาเป็นสัก40
ใช่ต้องกดเซตค้างก่อนนะครับ
กดเซตค้าง
แล้วก็เพิ่ม
ไม่กระพริบ
สัก45เหมือนเดิมก็ได้ครับ
45
ใช่กดเซต
โอเค
สัมผัสเป็นไงบ้างครับพี่ไอตอนที่กด
มันก็กดง่ายนะกดไม่ยากก็แม่น โดนทุกดอก ไม่ใช่
<chuckles>
โดนทุกครั้งอ่ะก็คือกดปุ๊บก็ติดเลยนะง่ายๆสุดยอดปะ
อืม เฮ้ยแต่สังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะไอ้หลอดไฟตู้เนี้ยมันจะมีแค่ข้างบนเหมือนกันใช่ไหมแต่เดี๋ยวดูนะตอนลองปิดไฟดูนะครับแล้วลองกดเปิดดูอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ มันจะ โอเคปิดไฟก่อนครับ
ปึ๊บเห็นไหมว่าความสว่างมันลงมาโดนจนถึง shelf ข้างล่างเลยเออ
มันเห็นทุกชั้นเลยเนาะ
อ๋อหลอดมันอยู่ด้านหน้านี่ไง
มีหลอด ใช่กังวลว่าถ้ามันมีแค่หลอดอยู่ข้างหน้าอย่างเดียวกลัวว่ามันจะให้ความสว่างแค่ชั้นบนไงแต่จากที่เราลองเปิดดูอะมันเหมือนกับว่าชั้นล่างมันก็ได้รับความสว่างด้วยเหมือนกัน
อันนี้เป็นความต่างระหว่างตู้50 30 50กับตู้ที่เป็นขนาด100ลิตรขึ้นไปเนาะ
อืม
อย่างตู้ตรงเนี้ยไฟอยู่ด้านใน
มันอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นข้างล่างมันไม่โดนแสงเลยอะอ๋ออันนี้ก็อีกเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่จะซื้อตัวใหญ่อะ
อ๋อ
หมายตัวที่ใหญ่ที่สุดตัวนี้ราคา
ครับผม 12,990 บาทครับ160 ลิตร
เฮ้ยมันใหญ่ขึ้นมาอีก 1.5 เท่าจากตัวนี้100 ลิตรราคาแพงออกมาไม่ถึง1เท่านะแต่ว่าไซส์ของมันอ่ะก็ใหญ่ขึ้นมาโดยที่จะแบ่งการเปิดตู้ออกเป็น2ช่วงตู้ด้านบนกับตู้ด้านล่างเหมือนตู้เย็นเลยใช่ไหมเหมือนช่องฟรีซกับช่องข้างล่างธรรมดาอาจจะเปิดเพื่อหยิบเลนส์ข้างล่างแล้วข้างบนก็เก็บกล้องซึ่งปัจจุบันไซส์นี่แหละเป็นไซส์ที่เราเล็งไว้แล้ว
ใช้ เราต้องใช้ละ
เนี่ยไม่คืนแล้วนะครับที่ส่งมาให้ผมเนี่ย
<chuckles>
ผมเอามาใช้แล้วนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณไว้ก่อนขอบคุณก่อนนะ
ขอบคุณครับ
ไซส์160 ลิตรเนี่ยจะลักษณะเดียวกับไซส์100 ลิตรก็คือปุ่มกด touch screen ด้านหน้าเนี่ย
อืม
แล้วก็ทุกๆอย่างเหมือนกันแค่ว่าดีไซน์เนี่ยออกเป็น2ช่วงแล้วก็ใหญ่กว่า
อืม
ความกว้างดูแล้วจะกว้างกว่านิดนึงสูงกว่าแล้วก็ลึกกว่านิดนึงนะครับขนาดมันก็จะประมาณนี้ วิทย์ว่าตู้ใหญ่สุดเนี่ยน่าจะเก็บได้กี่ตัว
โหกล้องน่าจะหลัก6-7ตัว
ผมว่าเกิน
เกิน
ใช่
ว่าเกิน
10 ตัวยังได้ไอ้ body หนึ่งมันนิดเดียวเองนะ
ระวัง
Body คือผมลองเรียงอะนะ ถ้าเราเรียงกล้องอะสมมติเรามี body ไหม body เราอยู่นู่น
อืม
อยู่ในนี้ปะ
เนี่ยหยิบตัวที่ถ่ายอยู่เลยปะล่ะ
นี่
นั่งทับกล้องเหรอ นั่งทับกล้องมาตลอด
นี่ครับ
ที่นั่งมูลค่าหลักแสน
คือ body เนี่ยถ้าเรียงอย่างนี้ใช่ไหมครับ เรียงเป็นแนวนี้นะลงแล้วลึกลงไปเนี่ยได้สี่ตัว
อ่า
อืม
อ๋อ
เนี่ยเรียง
สองฝั่งก็แปดตัว
สองฝั่งก็เท่ากับว่าแปดตัว
อ่า
แล้วก็คูณไปอีก3
แล้วก็คูณไปอีกได้ก็
24 ตัว
ใช่จุกๆอ่ะ
ไอ้ถาดบนตรง controller เรามันสามารถขยับขึ้นอีกได้ไหมกลัวมันจะติด controller
ได้อีกครับได้อีกสูงขึ้นอีกตรงนี้อีกใช่
อ้าวเหรอไม่ชน controller ใช่ปะ
ไม่ชนครับ
ไอช่องด้านบนเก็บกล้องได้24ตัว แล้วข้างล่างก็เก็บเลนส์
เก็บเลนส์
ลองนับเล่นๆ
เลนส์เนี่ยที่เราเก็บอะถ้าเป็นเลนส์สั้นใช่ไหมแปดตัว
พวกเลนส์ fix ใช่ปะ
เลนส์ fix อะแปดตัวข้างบน
อ่า
แล้วคูณ3อีกใช่ปะ
แล้วคูณสามไปอีก
ก็เป็น24เลนส์
โอ้
เท่าจำนวนกล้องเลยก็คือกล้องพร้อมเลนส์24ชุดถ้าเป็นเลนส์คิดทั่วไปใช่ไหมแ
ใช่
ครับ
อืม
ต่ถ้าเกิดว่าเป็นเลนส์กระบอกยาวก็อาจจะลดจำนวนลงมานิดนึง
ใช่ลดลงมาครึ่งหนึ่งโอเค
อืม
ไหนๆก็เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว คอมเมนต์นิดนึงเป็นไงบ้าง
ตัวมาที่ตัวนี้ touch screen ก่อนเนาะคือมันกดง่ายครับ เปิดไฟเนี่ยกดง่าย กดตั้งค่าอะไรเนี่ยมันง่าย แล้วก็เรื่อง
อืม
ความ แข็งแรงของกระจกหรืออะไรแล้วแต่อะมันดูแบบ
อ่า
คุณภาพสูงหนาดูดี
อืม
คือแต่ว่าก็จะติตรงอย่างหนึ่งก็คือเรื่องไฟครับ ไฟเนี่ยเขามีแค่ด้านบนจะเห็นได้ว่าเขามีแค่ด้านบน
เออข้างล่าง
ข้างล่างเขาไม่มีให้เนี่ยมันคือข้อจำกัดแล้วแบบเราดูข้างล่างไม่ได้อะเราดูข้างบน
เออ
แก้ไขได้ปะ
ก็เราสามารถจริงๆก็ติดไฟได้ปะ
ติดไฟ
เราติดไฟเองได้ติดไฟ LED เองเลยข้างใน
ติด LED ติด RGB
แต่อันนี้ก็อาจจะไปอันนี้ถึงผู้พัฒนา
เออใช่
ว่าแบบทำไฟข้างล่างด้วยก็ดี คืออย่างน้อยอ่ะไม่ต้องมีที่กระจกอ่ะแต่ว่ามีที่ข้างในก็ได้เหมือนในตัวเล็กๆอ่ะใช่ไหม
เออ เออฝากถึงผู้ผลิตหน่อยแล้วกันอันเนี้ยจริงๆก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะถ้ามีแล้วมันก็จะดีขึ้นมากกว่านี้อะ
ครับฝากถึงผู้ผลิตหน่อย
ดีขึ้นมันน่าทำให้
ใช่
perfect มากกว่านี้
ใช่
ทุกตู้จะมีกุญแจสังเกตเห็นเนาะให้เราสามารถล็อกแล้วก็เก็บได้เนาะเพื่อที่จะ
ใช่ใช่
safe มากขึ้นกันขโมยอะไรแบบเนี้ย
อืมแต่ <chuckles> เรื่องติอีกเรื่องหนึ่งขอเสริมเลยกุญแจของแต่ละตู้อะมันไขของทุกตู้ได้เหมือนกันหมดเลย
อ่ะ เอา
คุณภาพของตัวกุญแจหรือว่าสัมผัสตอนบิดเนี่ยมันดูค่อนข้างจะแบบ
เออ
ไม่แข็งแรงเท่าไหร่
ใช่
มันอาจจะเป็นฟังก์ชันไม่หลักก็ได้มั้งเพราะว่าถ้าคนจะขโมยจริงๆผมว่าก็ยกไปทั้งตู้
ยกเว้นตู้
มันไม่ใช่ตู้เซฟอ่ะ
แล้วก็ตู้เนี้ยเราจะไม่ได้ขนไปไหนใช่ไหมพี่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่บ้านถ้าเราล็อกบ้านไม่ดีจนถึงขนาดมาถึงตู้นี้ได้เนี่ย
ไม่ตู้บอก เออ
แปลกๆแล้ว
ผมว่าเนี่ยมันเหมือนตู้กล้องรุ่นอื่นๆเลย
อืม
มันประมาณนี้หมดแหละเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องการขโมยขนาดนั้นมันกันชื้น
อืม อืม
มันแค่แบบปิดกันเด็กเล่นหรือแบบเพื่อนบ้านเดินมาหยิบหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยอย่างในสตูเนี่ยมีหลายคนเนี่ยมายืมแล้วไม่เก็บมั่วอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
เดี๋ยวล็อกเลย ล็อกไว้เลยหมดหรือยังเกี่ยวกับตู้กันชื้นยี่ห้อนี้
จริงๆ ถ้าจะพูดถึงฟังก์ชันอ่ะอีทั้ง3ตัวที่เป็นไซส์เล็กกลางแล้วก็ใหญ่ยังไม่พูดถึงจัมโบ้นะ controller เขามีตัวเดียวเหมือนกันการทำงานเหมือนกันทุกอย่างเลยแต่ตัวใหญ่ด้วยความที่เขาแยกเป็น2ฝาบนล่างมันจะเสริมฟังก์ชันก็คือ controller แยกอิสระบนกับล่าง
ปรับความชื้นแยกกัน
ความชื้นปรับรวมแต่การอ่าน Data ค่าความชื้นสัมผัสของตู้บนกับตู้ล่างอ่านด้วยคนละค่า
มันก็ทำให้แม่นยำมากขึ้น
ถูกต้องแม่นยำ
ไม่ใช่ว่าใช้ตู้ใหญ่แล้วก็อัดค่าเดียว
ใช่ partition บนอ่ะจะเป็นตู้ขนาดเล็กข้างล่างจะเป็นตู้ขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นการจัดการความชื้นหรือการอ่านค่าตู้ใหญ่มันจะใช้เวลาในการปรับจูนความชื้นให้กลับมาปกตินานกว่าเพราะฉะนั้นการที่เขาแยก controller มันข้อดีของมันเลยคือทำให้การอ่านค่าของบนและล่างมันแยกกันอิสระ
คือแยกอิสระมันก็จะดีกว่า
ชัวร์กว่า
และนี่ก็คือทั้งหมดของตู้กันชื้นยี่ห้อ
เออไหม
เออไหม
ก็จะประมาณนี้สำหรับใครที่ซื้อกล้องขึ้นมามีเลนส์ขึ้นมาก็แนะนำว่าให้มีตู้กันชื้นด้วยก็เลือกตามไซส์ที่เหมาะสมกับเราเนาะแล้วก็คำนึงถึงอนาคตด้วยว่าเราจะขยายขนาดไหนนอกนี้แล้วเนี่ยตู้กันชื้นก็ยังสามารถที่จะนำไปใส่
ครับ พวกหนังสือหรืออุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่อยากให้มันชื้นเช่นนาฬิกาแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กที่แบบไม่ได้เปิดใช้นานๆหรือแม้กระทั่งแบบอาวุธ
หรืออาวุธ
ใช่มันก็เก็บเพื่อกันชื้นได้
สำหรับใครที่สนใจตู้กันชื้นทั้ง4รุ่นนี้ก็สามารถเอ้ยไม่เอา พูดแทนพี่ไอ จำได้ปะ
จำไม่ได้
เนี่ยคุณไม่ทำการบ้านเลย
สารภาพ ไม่ค่อยได้ดู
ยึดทันทีนี้
โหไม่ได้ออกหน้ากล้องนานแล้วก็สำหรับใครที่สนใจตู้กันชื้นนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ Aiman Studio นะครับหรือ Aiman Shop นะครับหน้าร้านอยู่ที่รามคำแหงซอย100 search map มาได้เลยครับ
ไม่ใช่ signature ผมอ่ะ
ไม่
ตอบไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ออกหน้ากล้องนานอะ
จำได้ปะจำได้ปะ
ถ้าคุณดูคลิปคุณต้องจำได้
พี่พูดให้ฟังรอบหนึ่งนะ
อ่าครับ
สำหรับใครที่สนใจตู้กันชื้นนะครับก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน
เอากล้องนี้ไหมกล้องกว้างเลย
Aiman Shop เปิดทุกวัน search map มาได้เลย Aiman Studio เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
แรมผม4 กิกอ่ะ
เอาให้ใกล้เคียงครับ
สำหรับใครที่สนใจตู้กันชื้นนะครับ สามารถเข้ามาลองเล่นลองใช้ก็ได้ก่อนนะครับ ที่หน้าร้านเลยครับ Aiman Studio ครับ สามารถ search map เข้ามาใช้ได้เลยครับ เปิดทุกวันนะครับ9โมงถึง1ทุ่มนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ช่อง Aiman Studio ครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อึดอัดสุด
ผ่านผ่านผ่าน
ๆผ่านไปเลยผ่านไปไกลๆ